ตัวอะไรล่ะครับ ตัวอะไรล่ะครับ ตัวแค่นี้ร้ายสุดๆ ปิดยังไงก็ไม่อยู่ ร้ายสุดยอด จะไปไหน กลับเข้ามา โอ้โห ออกไปข้างนอกละ ร้ายสุดๆ ตัวแค่เนี้ย เรื่องร้ายเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลย ออกไปนู่นอีกละ ยังออกได้ ไม่รู้ออกตรงไหน มาเข้าเลยมาเข้าเลย ยังอีกยังอีกยังอีก โอ้ยลายสุดๆ สุดยอด ไม่รู้ของเพื่อนๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ กรงแค่นี้ก็ข้ามได้นะครับ ขังแม่ก็ไม่อยู่นะครับ ร้ายสุดๆนะครับ ผมเห็นของคนอื่นแค่หกสิบเซนก็ไม่ข้ามนะครับ แต่ของเราไม่อยู่นะครับ ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาไม่ได้ต่างหาก สวัสดีนะครับเพื่อนๆ น้องหมูร้ายนะครับ เด็กๆนะครับกำลังร้ายนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้บ้างนะครับไม่มีใครกดให้เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ